ครับ ตอนนี้กำลังจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันนะครับ ไปกับน้องนามิ นี่คือในหมู่บ้านครับ
ในหมู่บ้านแห่งเมืองเล่า
ครับ รถก็เยอะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ มีคนมีเพื่อนเด็กเล่นกันอยู่
ใช่
มาเลยครับจอดเลยครับ
จอดแล้ว จอดเลยจอดเลย
อ่ะน้องนามิลงเลยครับ ไปแล้ว
พักก่อน กลับมาใกล้ๆเลย อันนี้ก็เสีย ราคาแบบ อันนี้จริงแล้วนะ เจมา แจ็คช่วยด้วย บอสช่วยด้วย บอสช่วยด้วย
ไม่มีอะไรเยอะนะครับในหมู่บ้าน คนละเรื่องกับฮับเบอร์แลนด์อยู่แล้วครับเพราะอันนั้นเสียตังค์อันนี้เล่นฟรี
แม่นามีดู สนุกจังเลย
ขี่ม้าไหม
ที่ มันอันนี้มันต้องเล่นยังไงอะ
โยกนามิต้องโยก
อันนี้ยังโยกเลย ตรงข้างล่างมันเป็นคือสปริงเหรอ
ใช่ มันคือสปริง
เรือขี่ม้าเลยใช่ไหม
ใช่
เล่นอย่างอื่นไหม